ย้อนฟังหนุ่ม กรรชัยที่เคยพูดไว้หลังเลือกตั้ง ชาวเน็ตแห่แชร์กันอีกรอบ ย้อนฟังคำพูดของหนุ่ม กรรชัยที่เคยพูดไว้หลังเลือกตั้ง ต่อมาชาวเน็ตได้แห่แชร์กันอีกรอบในวันโหวตเลือกนายก เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ได้มีการเปิดโหวตนายก โดยจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ คน และจะต้องได้ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง เพื่อได้รับเลือกเป็นนายก แต่ผลการลงคะแนนปรากฏว่า สมาชิกรัฐสภาลงคะแนนเห็นชอบ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียง และงดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียง ซึ่งสรุปได้ว่ารัฐสภามีมติไม่เห็นชอบให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์สนั่นอีกครั้ง เป็นโพสต์คำพูดของพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่ม กรรชัย ที่ได้ออกมาพูดหลังเลือกตั้งเสร็จ โดยระบุว่าก็เลือกไปแล้ว แล้วก็ได้คนที่ชอบแล้ว แล้วทำไมวันนี้มันถึงยังไม่จบ ทำเอาหลายคนถึงกับยกให้เป็นตัวแทนหมู่บ้าน โดนใจคนทั้งประเทศกันเลยทีเดียว